พอดีจนว่า
เนาะ
ได้
นั่นเด้อยู่หุ่นนั่นนั่นใหญ่อยู่บ่นั่นน่ะ
อีกน้อยนึงอีกสักเบอร์นึงเบอร์ใดตัวนี้
ปกติแม่ต้องใส่42 40 40
คนได้สิหู
อันนี้เฮาบ่มีบ่42
เพราะว่าอกแม่ก็38แล้วใส่ไม่ได้
มีแต่มีหน่อยจะซื้อกับ38
ต้องใส่40
สิบ่ได้ไปลดหุ่นบ่มาส้มห้องหูค่ำก่อนเฮาบ่มีบ่มาส้มห้องหูค่ำก่อนเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย ลุงตัวใดก็บ่ลงบัดนี้
ไปเบิ่งตัวข้างในมีบ่
ใส่อีแม่มาเบิ่งมาเบิ่ง ใส่น้อ ข้างในบ่มีซ้ำ
เสื้อนะ
ห้องหูค่ำ วัดสระกำแพงใหญ่ อุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ ปูเติงข่อยอยู่ไสนอปูเติงบัดนี้บ่มีเนาะ
อันใดแม่
บ่มีเด้เนาะ
มีเอาผ้าแม่เอาเสื้อเซลตัวนี้
เสียเซลตัวใด
แม่เสื้อเซลตัวนี้
เอามาเบิ่งกันน่ะ
เอาออกมาให้เบิ่ง
หึ
บ่ได้
แห้งแต่น้อย แห้งแต่น้อย
ขนาดนั้น3เก่าแล้วค่ะ
ต้องสั่งได้เนาะจังสิได้
ครับ
แม่ต้องใส่40หรือ42
ป้าเฮ็ดโดนปานใดนี่แม่ตัวหนึง
มอมเพิ่นอยู่ใส่เพิ่นสั่งมาได้เลยก็มีเลยค่ะ
บ่
เขาเซลไว้แม่ถามมอมอยู่
ไม่ใช่ถามปอนดูว่ามีไหม
อันนี้เอิ้นว่าสินอีหยัง
สีหนังนี่แม่นแม่มัน
แม่มันคะอันนี้ล่าหยัง
สินอันเขาเอิญ สินกล้วย
สินกล้วย
จ้ะ
เพิ่นอันนี้เพิ่นมา
ตีนมัน
ตีนสิน ตีนสินนี่ติดตีนสินศรีสะเกษ
เป็น สีโยงสีสะเกดบ้านเฮา
สินตีนโยงเนาะ
ตีนโยง
อีแม่ข่อยไม่เคยพาวาอยู่
ตีนโยง
สินตีนโยง นุ่งบ่ลงจ้าโตพี่น้องก็สิได้ลดหุ่นแล้วจังสิได้มาตรง
อย่านึกว่าเจะของบ่อ้วนเด้อ
บ่อ้วนพ่อแม่ แสดงว่าแม่อ้วน
ผู้ใดอยากได้กระทักมาเด้อ
เออ
ทักมาหาปูเติงของเฮานี่ล่ะ
ผ้าไหมหงหกคำนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วย
กดไลค์กดแชร์ให้แน่ผ้าไหมห้อง
เออจะได้เห็นทั่วๆกันใครรักสีไหนสีไหนก็มาเลย
เนี่ยเห็นว่าเสียดำนี่ผู้ลางคนว่าเอ้ายายนกเจ้าคือลงแต่เสียดำ
มันมีสัญญาลักษณ์เด้อ
เสียดำมันพ่นย่อมบักเกลือเด้อค่ะเสียดำใหม่ เมนกใส่นุ่ง
เสื้อพื้นเมืองเฮา ย่อมบักเกลือบ่แม่นย่อมสีตลาด
บ่มีวาสนาบ่ได้นุ่ง
มื้อนี้อันนัดกันบ่ครับ ใส่เสื้อมานี่
บ่นัดก็คือนัดแหม่
ว่าแต่หญิงยาง
เมื่อวานมาถาแล้วแต่มันบ่มา
ว่านแม่มันไปเที่ยวอุบล
คุณอาจารย์เจ้าขาสมมุติว่าเฮาสั่งอันเสียแซวนั่นมันได้โดนปานใดจังใด
ไหมแม่นบ่
แม่นลองเบิ่งอันอยู่นี่บนภูเขา
บ่มีบ่มีแล้วเบิดตัวเดียว
แม่นใส่ภูเขาบ่ได้
เดียวออกแล้วบ่เพิ่นบอก
ลองแล้ว
ลองแล้วมันใส่บ่ได้
จ้ะ
ลองแล้วค่ะมันหน่อยเหมือน
เนี่ยคือว่าคุณอาจารย์สั่งได้ตัวค่ะ
สั่งได้อยู่แต่ว่ามันจะมีมาบ่แต่ว่าเป็นเดือนอยู่แล้วครับ
เพราะว่าเสือไหม
เสือไหมเซลยาก
หา
ยาก
เดี๋ยวมาตัวเดียว
เจ้าค่ะ ก็สิมือวัดสักกำแพงผู้ใดจังสิได้สั่น
คอยแม่
เจ้าค่ะ
นั่นซื้อเสือแล้วพอหมาหยุยไปใส่แล้วปูเติงไปใส่น่ะ
แม่ลองใส่เบิ่ง
การเจ้า
ใส่ไอ้เนี่ย
การเจ้าดีได้น้ำเด้อนี่
เออเพราะว่าแล้วเดี๋ยวบอกเขาใส่กันเบิดนี่ไม่มีอากาศเลยนี่ เห็นแต่เสียคนกระยานแล้วไหม
ขังแหง
บ่ครั้งจะในหัวหยามหยาม
ใส่แม่
ก็ตื่นแต่พี่ปอบพี่กาได้เสียวบ้านใด
โอ้โฆษณาสรรพคุณบ่
ขายดีเลยขายดีเลยนี่เสือตัวนี้
ขายดีเสี่ยงขายดี
หลวงพ่อไม้
พอหมาหยุย FC อันหมอปอกคนเฮ็ดกันเลยไปอยากขายอยากไปขายไป
ทักมาโหลดทักมาโหลดวัดสักกำแพงในห้องสูงค่ำอันนี้ก็สำหรับคนหุ่นดีสำหรับแม่ยายนกช่วงนี้ก็เป็นหุ่นที่เป็ดๆแน่
อันนี้พอยังหลอดไปในจ่าเพิ่นว่ามีความห่วงเพิ่นก็เบ้บ้าไป
เอ้ยรู้ทางสนุกกินตะกี้กับหุ่นซ้ำนี่ล่ะแม่เอ้ยข่อยนะ
อืม
เดี๋ยวนี้ได้บัดนี้ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวนี้หอยอยู่นี่นะ
ไปบ่เพราะตัวหรอก
เอามาเทียบหาบขี้บ่ได้จักตูเลย
เพิ่นสมบูรณ์
บ่อีหลีเติมนี่บ่ได้นุ่งเด้
สมบูรณ์ในการเงินการทอง
สมบูรณ์
บ่ได้คิดหนักคือแต่เก่า
แม่น
ผัวกูสิรีบ่เนาะผัวคิดไปจังไดเนาะตื่นเช้าถึงหาแต่ทางสิไปปัวได้ไหมเนาะ
พากินข้าวละวันนี้ไปไกลไปไกลกะทาพากินข้าวน้ำเฮา
คุณตากินตีอบอุ่นครอบครัว
มาเก่งปั้นข่อยข่อยกูข่อยก็ได้
ครอบครัว
บอกพี่น้องเฮาแน่มื้อแรกน่ะให้ไปเบิ่งแน่
มื้อแรงกี่ใส่แม่
แดงก้านเหลืองอุทุมพรเฮานี่ตัว
โอ้นุ่นแดงนุ่นดูป่ะค่ะ
บ่นี่
แดงนุ่นม่วงใกล้เฮาเนี่ย
บ้านน้องเล็กนี่แม่บ้านน้องแดง
บ่แม่นครับ
จะคล้องอย่างที่
ใกล้
ก็มันการเหลือมันหลาย
ๆโอกาสสิ
ใกล้ๆเฮานี่ล่ะ
สากำแพงเนี่ยสิเอาสารน้ำหมอนมานอนในหมอลำเบิ่ง
ยายมันสิบ่ไปบ่
ให้มันมื้อแรกไปอยู่บ่
จัง
แต่ยายหมันไปนะจึงไปเฮาน่ะ
จังว่าจังไดบ่แม่นล่ำเด้นี่จังว่าโน่นายจังว่าฟังเด้อ
แม่มาโน่นายพังเด้ออมปลูกอยู่ไปสร้างเจ้าผู้ตาหวานยิ้ม คือพิมพ์ปันหลอขอเป็นไผพออายเอาน้องในมโนเอาหน้าน้องหน้าน้องไปกอดอุ่นยามหนาวคิดถึงข้าวผัวป่าผู้ยาลืมไหลน้องผู้ยาลืมไหลน้อง เออ เป็นเมนคัก
จะแม่นคัก ตั้งแต่กี้แปลกใจอย่างคักเด้
อันใดครับ
มาพอกันกับอันแม่มันเนาะ ไม่ยังเว้าเรื่องผัวคือไห้สุยามแท้ว่าซั่น
ดีแม่นกว่า
เออบ่ถ้าพ่อใหญ่หลอดตายจากละฮู้ซึ้งเนาะแม่เนาะ
แม่นกถือเบอร์บอว่า <laughs> วันนี้แม่นกเบะคือกัน
เป็นหยังเราคือเบแม่
ห่วยเฮาก็คือไปเฮาก็พอความทุกข์แน่ความสุขแน่ความลำบากแน่ผัวบ่าวเมียสาวเฮาบ่แม่นผัวหนึ่งผัวสอง เฮาก็ตั้งใจแนบเนียมของผัว ผัวเฮาพาเฮ็ดพาทำพาหยังเฮ็ดแต่บ่อน ไผสิบ่เอาเนาะแม่
หัวอกเดียวกันว่าซั่นอีแม่ว่านั่น
เอ้ย
ไผก็บ่ฮู้
คือไผก็บ่ฮู้ดอกว่าแม่นกก็ถืกเลขเหมือนกัน ว่าแต่แม่มันหลายบัดนี้
บ่คิดชวนกันไปมีใหม่บ่
ทุลาเด้อ บักใดมันสิกล้ายื่นมือเข้ามาตาย เมียนตายศพหนึ่งแล้วนะ นอนแม่นก
เมียนตายคามือ
ว้าย
ตายคามือ เออ เมียนไปแล้ว
เมียนไปแล้วศพหนึ่ง บักใดถามมันแน่
อยากฮู้ว่านรกมีจริง
อยากฮู้
บ่เห็นเลย
บัดหาแม่มันมาเนาะ บัดหาสมมุติว่า สมมุติได้
เออ เออ
อันสมมุติว่าเอาว่าซั่นเถาะ เอาสิมานอนเฮือนเฮาเอง เสื้อก็สิซักให้มัน ข้าวก็สิแต่งให้กิน เฮาก็มาวัด เออ ไปแต่วัดมักพระบ่ เฮาเสียคะแนนซ้ำ
นั่น มาก็มีแต่หลวงตาบุญมาอยู่ฝั่งเมรุพุ้นติ
บ่เอา ข่อยคือป้าก็บ่เอาได้หลวงตาบุญมาน่ะ
สว่างคักเนาะแม่เฮา
เอ้ย ไปทางไหน ไม่มีลูกกวนตัว ไม่มีผัวกวนใจ ไปทางไหนก็ได้
เดี๋ยวนี้ว่าไปเวียนอยู่กกอันนี้กกบกนั่น
เจ้าอย่าสุเว้าเด้อ บ่แม่นเด้อ
แม่น
เดี๋ยวนี้มีโทรศัพท์อาจารย์
คนมีชาติเนี่ย
เออ เอาโทรศัพท์คุยกัน
เปียกข้องไม่ขายไม่ปรารถนา ใครไม่มามองเห็นดวงใจน้อง นอนแม่นก
แม่นแม่นแม่น
เออ บ่แม่น บ่แม่นเล่นทวิตหาเพิ่นบ่
เฮาบ่ได้เล่นสู่จากผัว เล่นจากหัวผัวเพิ่น เฮารักเดียวใจเดียวของเฮา ตายจากกันก็แล้วไป ผู้อยู่ก็อยู่เมียนเอากันเนาะ เรื่องหยังไรไปช่วยเล่นช่วยไล่ นับบักฮูดังเดียวแหม
ฮูดังเดียว
เออ
บักหยังอีก
บักเขียวใบใหม่ บักกอใส่ไม่ยิ่งออก บักพัดพ่อพัดแม่น่ะ
เออ ไผล่ะอยู่ไสล่ะ
นอนแม่น
คักคักแม่นแม่น
ไผอยู่ไสล่ะ บักพัดพ่อพัดแม่
ไปบัดนี้เฮา
ไป ให้โชคดี โชคดี ให้หมานๆ
ครับ
ค่ะ สาธุ สาธุ